เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับ ที่รวมตัวกันไปเที่ยว เจ้าของเรื่องเรื่องนี้ครับชื่อว่าคุณโฟครับคุณโฟเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยประมาณหกคน ก็จะมีผู้ชายสี่คนครับผู้หญิงสองคน รวมตัวคุณโฟด้วยนะครับ ก็เหตุการณ์มันเริ่มจาก คนในกลุ่มเนี่ยครับ ชวนกันไปเที่ยวในช่วงวันหยุดที่จะถึงนี้ หยุดสามวันก็อยากจะแบบเที่ยวสามวันสองคืนเที่ยวกันเต็มที่เลย ก็มาปรึกษากันครับว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี สุดท้ายก็สรุปกันว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางเอาครับ เพราะว่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเนี่ยครับมีบ้านอยู่ที่นั่นพอดี คิดว่าไปเที่ยวนอนเต็นท์สักหนึ่งวันและอีกวันก็นอนบ้านเพื่อนแล้วค่อยกลับแบบนี้น่าจะโอเคประหยัดค่าที่พักด้วย แล้วก็สะดวกสบายด้วย ทุกคนก็ วางแผนกันอย่างดีครับว่าจะไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็พักอย่างนั้นพักอย่างนี้เตรียมเงินกันไปเท่านี้ซื้ออาหารกันแบบนี้ทุกอย่างดูแฮปปี้ดูโอเคเพื่อนทุกคนก็ดูสนุกสนานกันครับ จนถึงวันที่ออกเดินทางครับทุกคนก็รวมตัวกันนั่งรถไปด้วยกันครับ ไปจนถึงจังหวัดลำปางนะครับก็เที่ยวพัก กินดูบรรยากาศทำทุกอย่างเป็นไปอย่างสนุกสนานครับด้วยความที่เป็นกลุ่มเพื่อนหกคนเอารถไปสองคัน นั่งกันไปคุยกันเพลินๆถึงแต่ละจุดก็นั่งคุยกันรวมตัวกัน จนวันแรกก็ไปพักที่พักที่เป็นลักษณะของการกางเต็นท์ครับ ทุกคนก็มากางเต็นท์ทำแคมป์ไฟปิ้งย่างกินกันอย่างสนุกสนานครับ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีแต่ความสนุกทั้งวันทั้งคืน จนถึงวันที่สองครับก็ตื่นขึ้นมาไปเที่ยวต่อครับ เที่ยวตอนเช้าไปเที่ยวที่วัดไปเที่ยวที่ ร้านกาแฟไปเที่ยวที่คาเฟ่ จนถึงช่วงบ่ายครับทุกคนก็ตัดสินใจว่าโอเคอยากจะกลับเข้าที่พักไวๆหน่อย ทุกคนก็รวมตัวกัน ขับรถไปพร้อมกันไปยังบ้านเพื่อนครับ เจ้าของบ้านในที่นี้ครับผมขอใช้ชื่อว่าคุณเอแล้วกัน คุณเอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของคุณโฟนะครับ พอมาถึงที่บ้านครับก็เห็นละ บ้านของคุณเอนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของบ้านไม้ครับทรงเก่าๆหน่อยเป็นเก่าผสมใหม่ครับเป็นบ้านไม้กึ่งปูน ก็จะมีลักษณะคือเดินขึ้นไปเป็นบันไดขั้นเล็กๆครับ สามสี่ ขั้นเดินขึ้นไปก็จะเป็นโถงตรงกลางเป็นบริเวณที่แบบให้ทุกคนมาใช้ชีวิตร่วมกันจากนั้นก็จะมีห้องอยู่รอบๆครับ ก็ซึ่งตัวบริเวณโถงตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นครับ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นลักษณะไม้มีเครื่องใช้มีตู้มีกระจก มีเครื่องเบญจรงค์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็บริเวณของบ้านก็จะค่อนข้างกว้างมีสนามหญ้ามีลานหน้าบ้าน ทุกคนก็แฮปปี้มากครับบรรยากาศสวยงาม บ้านดูสวยดูเป็นทรงไทยถ่ายรูปตรงไหนก็สวย ทุกคนก็จัดแจงครับเข้าที่พักคุณเอก็เลือกห้องให้เลือกสถานที่ให้ว่าคนไหนพักตรงไหน เสร็จปุ๊บพอเอาของวางพอเอาของเก็บจนเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็นัดกันครับว่ามาลานตรงหน้าบ้านนี่แหละ ลานตรงหน้าบ้านนี่คือ บริเวณหน้าบ้านที่เป็นพื้นสนามหญ้านะครับเดินชานบันไดลงไป สามขั้นสี่ขั้นเนี่ยครับ ก็มาจัดแจงเลยครับ เอาเตาย่างมาวางเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาวาง มีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งทะเลทั้งผักอาหารเครื่องดื่มค่อนข้างครบครันครับ บ้านหลังนี้ตัวคุณเอบอกว่าพ่อกับแม่เขาไม่ได้อยู่นะครับมันก็จะเป็นบ้านเหมือนบ้านพักตากอากาศ ที่พ่อกับแม่เขาอยู่เนี่ยก็จะเป็นในเมืองส่วนบ้านเนี้ยจะอยู่ชานเมืองหน่อย ทุกคนก็ยิ่งแฮปปี้เลยครับแบบนี้เสียงดังได้เต็มที่ไม่ค่อยรบกวนคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ให้เกรงใจ ก็จากนั้นก็ปาร์ตี้กันครับเริ่มตั้งแต่เวลาเย็นเลยครับ ไปจนถึงหัวค่ำไปจนถึงดึกสนุกสนานกันใหญ่ ทุกคนก็กินก็ดื่มกันอย่างเต็มที่ครับในบ้านก็เปิดไฟสว่างครับไม่ได้ดูมืดหรือน่ากลัวอะไรเลย จนถึงช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มเนี่ยครับ เสบียงที่มีมันก็ร่อยหรอลงครับ คุณโฟก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาอาหารให้ละกัน เพราะว่าจุดที่กินเนี่ยคือสนามหญ้าหน้าบ้านแต่ตัวครัวเนี่ยจะอยู่หลังบ้านครับ คุณโฟก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินขึ้นชานบันไดไปไปจนถึงโถงหน้าบ้านเนี่ยครับ พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะต้องผ่านพวกโต๊ะพวกเก้าอี้พวกตู้โชว์พวกกระจกเนี่ยครับ ระหว่างที่เดินผ่านครับตัวคุณโฟเล่าให้ฟังว่า กระจกบานเนี้ย มันดูแปลก ตอนเดินผ่านไปเนี่ยมันเงาสะท้อนแปลกๆแสงแปลกๆ แต่ไม่ได้เอะใจเลยครับเข้าไปถึงห้องครัวเสร็จปุ๊บ หยิบหมูหยิบเนื้อหยิบของเพิ่มและเดินกลับออกมาครับ ขาที่เดินกลับออกมาเนี่ยครับมันก็จะต้องเดินผ่านบานกระจกนี้อีกครั้งครับ ตัวคุณโฟก็สังเกตดูครับว่ามันมีอะไรแปลกๆในช่วงที่กำลังเดินผ่านครับ ตัวคุณโฟเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังคุณโฟครับ ตัวเองก็ตกใจรีบหยุดครับ แล้วหันไปดูตามทางที่เห็นในกระจก ก็ไม่เห็นว่ามีใครนะครับ ด้วยความที่สงสัยก็หันกลับไปดูที่กระจกอีกทีครับ คราวนี้คนคนนั้นเข้ามาใกล้ครับแต่ก็ยังเห็นได้ไม่ชัด คุณโฟเริ่มกลัวครับขาแข็งมือแข็งไปหมด หันกลับไปดูอีกที ก็ไม่เจอใครครับ ตอนนี้ก้าวขาไม่ออกครับในใจก็กลัว ส่งเสียงร้องก็ไม่ออกครับ แต่ด้วยความสงสัยมากๆตัดสินใจหันไปดูทางกระจกอีกครั้งครับ ปรากฏว่า ตอนนี้ในกระจก ภาพที่เห็นคือคุณโฟยืนถือของที่เป็นเสบียงนะครับ หันเข้าหากระจก แล้วมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ แทบจะเกาะคุณโฟครับคือหน้าอยู่ชิดกันมากครับ แล้วมองคุณโฟผ่านกระจก สภาพที่เห็นคือผู้หญิงคนนั้นอะตาแดงกล่ำเนื้อตัวมอมแมมครับดูเปื้อนดูมีแผลเต็มตัวไปหมดตัวคุณโฟเห็นภาพแบบนั้นช็อกครับ สิ่งที่เธอทำตอนนั้นคือกรี๊ดออกมาเสียงดังครับของเขิงกระจุยออกจากมือหมด แล้ววิ่งลงมาหาเพื่อนที่อยู่ข้างล่างครับ ตัวเพื่อนที่อยู่ข้างล่างครับก็ตกใจครับถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวคุณโฟเองไม่พูดไม่จาครับนั่งเงียบอย่างเดียวเลย ทุกคนก็สงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้นเดินขึ้นไปดูบนบ้านก็ไม่มีอะไรครับเห็นแต่ข้าวของที่มันกระจายอยู่ ทั้งๆที่บนบ้านมันก็สว่างครับดูไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยเพื่อนก็งงครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างถามคุณโฟเท่าไหร่คุณโฟก็ไม่ยอมตอบครับ เพื่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็สังสรรค์กันต่อแต่ก็จะงานกลอยๆหน่อย จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันนอนครับ คุณโฟเองก็กลัวครับตามติดเพื่อนไปจนเข้าไปถึงในห้องแล้วก็นอนเลยครับ พอถึงเช้าอีกวันหนึ่งครับทุกคนเก็บของเรียบร้อยครับออกจากที่พัก ตัวคุณโฟถึงกล้าเล่าให้คุณเอฟังครับ แล้วก็เล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เมื่อคืนนี้ ตัวคุณเอได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะครับ บอกว่าตัวเองอ่ะเจอประจำแล้ว บ้านหลังเนี้ยมันเป็นทรงเดิมแล้วก็เก็บของที่เป็นของเก่าไว้เยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโซฟาพวกกระจกพวกตู้โชว์มันเป็นของเก่าหมด เป็นของที่ถูกส่งมาจากทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ บ้านหลังเนี้ย มันจะมีอะไรแบบนี้เสมอ ตัวคุณเอในวัยเด็กครับจะมากี่ครั้งก็จะไม่ค่อยชอบครับบ้านหลังนี้ คุณโฟก็ถามครับแล้วอย่างนี้ยังกล้าชวนเพื่อนมาอีกเหรอ คุณเอก็ตอบแบบไม่ได้คิดอะไรครับก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกันเพราะเห็นว่ามากันตั้งหลายคน แล้วเรื่องที่เจอตอนนั้น ก็เป็นเด็กมากๆคิดว่าคงเพราะคิดไปเองนะตอนนั้น ตอนนี้โตแล้วคงไม่เจออะไร คุณโฟได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกครับเพราะตัวคุณโฟเองก็เจอแบบเต็มๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด